ตอนนี้ก็การ อีกต้นนี้อีกต้นหนึ่งก็ ตอนนี้ฝังดินแล้วโคนต้น นี่ก็จะตัด ครึ่งต้น ก็ ลักษณะของกล้วยตานี กล้วยตานีลูก เอาไปตำ อร่อย ลูกจะมีเม็ด ตอนนี้เอามาปลูกใหม่ กล้วยตานี ใบก็เป็นประโยชน์ทำใบสีได้ ลูกก็เอามาตำส้มกินก็ได้ มีการปลูก แล้วก็ ตัดให้เหลือครึ่งต้น กล้วยตานี นี่เป็นการ ตัดครึ่งต้นเป็นการแต่ง เมื่อยอดมันแทงออกมาจะได้สวยงาม นี่ก็ฝังแล้ว ปลูกแล้ว ก็ตัดครึ่งต้น นี่ก็ อีกต้นหนึ่ง วัดป่าสน้อย เอาหน่อกล้วยตานีมาปลูกวัน อาสาฬหบูชาวัน พรุ่งนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษา ในการ เวลาแทงหน่อออกมาจะได้สวยงาม สาย YouTube สายพอเพียง สายเกษตรสมสาร ตอนนี้ก็ จะตัดครึ่งต้น แล้วก็ปลูก นั่นก็หลวงตาธง โยมมั่น กำลังปลูกกล้วยตานี สายพอเพียงสายผสมสารก็ เป็นการปลูก กล้วยตานี ท่านใดที่ได้เห็นคลิปนี้แล้ว ให้เจริญร่ำรวย มีเงินมีทอง อยู่แบบพอเพียง ไม่อดตายจ้า